สวัสดีค่ะ กิกกี้นะคะ เดี๋ยววันนี้พามาดูราคาทองคำนะคะ วันนี้วันที่ อ่า สิบสี่ June นะคะ หรือว่า สิบสี่ มิถุนายนนะ วันนี้เริ่มต้นพามาดูที่ time frame นี้เลย time frame ใหญ่ weekly เลยนะคะ เพราะว่ามันเปิดสัปดาห์ใหม่มา มีอะไรแตกต่างนะ ก็คือตัวกรอบด้านบนของ resistance weekly ปรับตัวขึ้นไปสูงกว่าเดิมนะ หนึ่งเก้าหนึ่งหกจุดสี่แปด นะ อันนี้คือกรอบด้านบน เพราะฉะนั้นตอนนี้กรอบของ weekly นั้นขยายใหญ่ขึ้นกว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว หรือหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเนาะ สัปดาห์ที่แล้วกรอบบนสุดมันอยู่ที่ หนึ่งแปดเจ็ดห้า แล้วตอนนี้มันลงมาแบบ เทส หนึ่งแปดเจ็ดห้า แล้วพยายามที่จะลงต่ำกว่า หนึ่งแปดเจ็ดห้า เนี่ย มันก็เลย เบรกตรงนั้นไปแล้วนะจ๊ะ โอเค ถ้าแบ่งกรอบนี้เป็น สาม ส่วนก็ตอนนี้ก็ใกล้เคียงจะเต็ม หนึ่งในสาม แล้วนะ แล้วจะลงต่อหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวไปเช็คสัญญาณอื่นก่อน เทรนด์ของ Weekly ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะ สัญญาณเทรนด์ ซี ซี ไอ นะคะ บ่งชี้ว่าแรงซื้อพักตัวแรงนะจ๊ะทุกคน หรือว่าค่อนข้างหมดเลยทีเดียว แล้วก็แรงขายก่อตัวมาน้อยๆนะคะ เริ่มตั้งเขามาแล้ว แต่ว่าก็ยังถือว่าไม่มาก โอเค อันนี้คือมุมมองของเว็บ Weekly แล้วก็ที่ต่างออกไปจากสัปดาห์ที่แล้ว เอามาดูที่ Daily ที่ Daily กรอบของเขายังเป็นที่เดิมนะคะ กรอบบนคือ หนึ่งเก้าศูนย์สามจุดหกห้า กรอบข้างล่างคือ หนึ่งแปดห้าห้าจุดห้าเก้า นะ แล้วล่าสุดนะคะ เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมา test แล้วนะคะ แต่ว่า test แล้วจะผ่านหลุดลงมาข้างล่างหรือเปล่า หรือว่าไม่ผ่านกลับเข้ากรอบ Daily ไหมเนี่ย เดี๋ยวต้องมาเช็คกันนะ เพราะว่าไอ้ตัว หนึ่งแปดห้าห้าจุดห้าเก้า เนี่ย มันก็สัมพันธ์กันเลยกับรั้วตรงนี้เป็นแนววัดใจสำคัญของ time frame นี้เลยนะจ๊ะว่ามันจะ turn มาเป็นขาลงหรือเปล่าในกรณีที่มันหลุด หนึ่งแปดห้าห้าจุดห้าเก้า เพราะฉะนั้น support นี้เป็น support ที่มีนัยยะสำคัญเลยเป็นแนววัดใจสำคัญนะครับในการกลับเทรนของราคา โอเค แต่ถ้าเช็คสถานการณ์ปัจจุบันตอนนี้เทรนเขายังเป็นขาขึ้นอยู่นะที่ Daily แต่สัญญาณเทรน ซี ซี ไอ บ่งชี้ว่าตอนนี้แรงขายมาเต็มที่เลยนะคะ แล้วก็แรงซื้อก็ไม่มีนะคะ ซึ่งมันก็แท่งเนี้ยกว่าจะจบก็อีก สิบเอ็ด ชั่วโมงเนาะ ก็ต้องมาวัดอันเนี้ย test แล้วผ่านหรือเปล่านั่นแหละนะครับ ถ้าไม่ผ่านก็กลับเข้ากรอบ โอเค เห็น เห็น เห็นมุมมองง่ายๆของมันนะ แล้วถ้ามันผ่านลงมามันไปไหนต่อ ในเคสที่มันผ่านเนาะ ก็ตรงนี้ไงคะ support ถัดมา แถวนี้ หนึ่งแปดหนึ่งแปด ถึง หนึ่งแปดศูนย์แปด นะคะ เป็น low เดิมของเขาก่อนหน้านี้นะจ๊ะ อันนี้คือถ้าเรามองภาพรวมๆในกรณีที่มันหลุด แต่ทีเนี้ยมันมีโอกาสหลุดหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวมาเช็คใน time frame ย่อย ที่ สี่ ชั่วโมงนะคะ ตอนนี้ลงมา test ทุก support แล้ว แล้วก็ล่าสุดกำลังชั่งใจอยู่ว่า test หนึ่งแปดห้าห้า แล้วจะลงไปให้สุดระยะสวิงหรือเปล่า วันนี้สุดระยะสวิงนะคะ indicator วัดให้ที่ หนึ่งแปดสี่ห้าจุดเจ็ดเก้า นะจ๊ะทุกคน ถ้าดูเทรนด์ตัวนี้เขา turn เป็นขาลงแล้วนะจ๊ะ คือเขายังขาลงมาแล้วล่ะ แต่ว่าจะ confirm ว่าเขาเป็นขาลง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั้น แท่งราคา สี่ ชั่วโมงควรจะปรับตัวลงใต้นะครับ ลงมาเรื่อยๆเลย ใต้ หนึ่งแปดห้าห้าจุดห้าเก้า ถึงบอกว่าแนวนี้เป็นแนววัดใจสำคัญในการกลับเทรนด์นั่นเองนะจ๊ะ แต่ล่าสุดคือเขาเพิ่ง test เนี่ยเขาก็จะมีแบบ rebound กลับเล็กน้อย แล้วก็อีกประมาณครึ่งชั่วโมงอ่ะกว่ามันจะจบแท่งก็ตามดูอีกทีนะคะ ว่าแท่งถัดไปของ สี่ ชั่วโมงเนี่ยจะกลับเข้ากรอบ หนึ่งแปดห้าห้าจุดห้าเก้า ไหม หมายถึงว่าราคาเปิดขึ้นมาข้างใน แล้วก็พยายามที่จะปรับตัวขึ้นมาข้างในกรอบของ Daily นั่นเองนะคะ โอเค แล้วถ้ามันกลับเข้ามาในกรอบของ Daily นะจ๊ะทุกคน แนว Resistance Resistance แรกอยู่ตรงไหน ถ้าเป็นมุมมองที่ เอช สี่ ก็จะเป็นตรงนี้นะคะ Support เนี้ยจะ turn มาเป็น Resistance หนึ่งแปดหกเก้าจุดเจ็ดศูนย์ โอเค แล้ว Resistance ถัดมา ก็โซนนี้เลยนะ หนึ่งแปดแปดเจ็ด แล้วก็กรอบข้างบนของ Daily เลย หนึ่งเก้าศูนย์สามจุดหกห้า แล้วก็กรอบของ Weekly ข้างบน หนึ่งเก้าหนึ่งหกจุดสี่แปด นั่นเอง อันนี้คือมุมมองของ สี่ ชั่วโมงนะ แต่ว่าใน time frame ย่อยอ่ะมันยังมี resistance ย่อยอยู่นะ เพราะฉะนั้นก็ตอนนี้มันถึงแนววัดใจพอดี ตามดูแท่งถัดไปดีกว่าว่า แรงขายที่ยังเยอะอยู่ตัวเนี้ยจะมาต่อได้หรือเปล่า มาต่อได้ก็มีโอกาสที่จะ test ให้จบจบ หนึ่งแปดสี่ห้า แล้วค่อยตามดูอีกทีว่าแท่งจะยืนเหนือหรือยืนใต้ หนึ่งแปดห้าห้าจุดห้าเก้า โดยเฉพาะแท่งสี่ชั่วโมง โอเค ไม่งงหรอก มาที่ เอช หนึ่ง กัน เพราะว่าเราอยากรู้ว่า resistance ย่อยมันอยู่ตรงไหนบ้าง เพราะว่าเราเห็นด้านล่างแล้วเราว่า เฮ้ย มีอีกแก๊กหนึ่งนะที่มันยังลงได้อีกคือสุดระยะสวิง ในกรณีที่มันจะลงสุดได้ระยะสวิงนะจ๊ะทุกคนก็คือตอนนี้มัน test หนึ่งแปดห้าห้า พอ test ปุ๊บเนี่ยราคาก็มีการ rebound เล็กน้อยใช่ไหม แล้วมันจะมี resistance ย่อยตรงนี้ หนึ่งแปดหกหกจุดศูนย์สาม ตอนนี้ที่มันเริ่มสร้างแล้วนะคะ ก็ดูอีกทีว่าถ้ามัน rebound ขึ้นมาถึงใกล้ๆแนวเดิมถึง resistance นี้แล้วมันไม่ผ่านอ่ะ มันมีโอกาสที่จะตบราคาลงมา test support หนึ่งแปดห้าห้า ได้อีกรอบหนึ่งแล้วก็อาจจะลงไปถึงสุดระยะสวิงที่ หนึ่งแปดสี่ ห้าจุดเจ็ดเก้า ได้อยู่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าทองคำเขาชอบทำอย่างนี้คือแบบแหลมไปให้สุดแล้วก็ทิ้งไส้ยาวนะ เข้าใจภาพเขาเนาะ แต่ว่าทีเนี้ยจะดูว่าเขาผ่าน support หนึ่งแปดห้าห้า หรือเปล่าเนี่ย ก็คือควรจะดูแท่งสี่ชั่วโมง ถ้าแท่งสี่ชั่วโมงปรับตัวเข้ามายืนเหนือข้างใน หนึ่งแปดห้าห้า ได้คือมายืนเหนือ หนึ่งแปดห้าห้า คือเขาไม่ผ่าน แต่ถ้าเขาผ่านเขาก็จะปรับพยายามปรับตัวลงใต้ support นี้ หรือว่าไปไกลมากกว่า หนึ่งแปดสี่ห้า นั่นเองนะจ๊ะ โอเค เพราะฉะนั้นแนววัดใจด้านบนของคุณก็เป็นตรงนี้นะ หนึ่งแปดหกหกจุดศูนย์สาม แล้วในเคสที่แบบว่าให้มัน rebound แล้ว แท่งราคาพยายามขึ้นปีนขึ้นไปยืนเหนือ หนึ่งแปดหกหก ถึง หนึ่งแปดหกเก้า เนี่ย ให้ระวังก่อนกลัวว่าราคาจะพยายามขึ้นไปสร้าง balance ฝั่งขาขึ้นก่อน เพราะว่าแนว หนึ่งแปดห้าห้า เนี่ยก็แข็งแรงอยู่ทีเดียวนั่นเองนะจ๊ะ โอเค รู้ลักษณะของการวิ่งแล้วนะ เพราะฉะนั้นแนววัดใจด้านบนของคุณก็เป็นโซนนี้นะ ก็ตามดูก่อนว่าจะยืนไหม ไม่ยืนเดี๋ยวมันตบลงมาใหม่ แบบ test ให้จบๆ อะไรอย่างนี้นะจ๊ะ แต่ว่าถ้ามันยืนเนี่ยให้ระวังว่าฝั่งขาลงเนี่ยก็แบบพิจารณาแบบไม่ sell แล้วอะไรอย่างนี้ หรือแบบเล่นฝั่ง buy ดีไหม เพราะว่ามันกลับเข้ากรอบราคาของ Daily เนาะ กรอบราคาของ Daily ก็บอกไปแล้ว เพราะฉะนั้น resistance แรกที่คุณจะเจอคือนี้ตรงนี้นะจ๊ะ หนึ่งแปดหกหกจุดศูนย์สาม นะจ๊ะ โอเค แล้วระยะถัดมาของ resistance ใน time frame ย่อยอยู่ตรงไหนอีกนะคะ ตรงนี้ก็เป็น resistance ได้นะจ๊ะ หนึ่งแปดแปดเจ็ดจุดหนึ่งหนึ่ง นะครับ ตอนนี้ เพราะว่าก่อนหน้านี้มันเป็น resistance เก่านะครับ แล้วก็ข้างบนเนี่ยเราก็เห็นแล้วว่า หนึ่งเก้าศูนย์สาม กับ หนึ่งเก้าหนึ่งหก แล้วสุดระยะสวิงด้านบนล่ะ อยากรู้เหมือนกันว่า เอ่อ มีไหมนะ อะไรทำนองนี้นะจ๊ะ เอาบอกให้ ระยะสวิงด้านบนนะคะ วันนี้ indicator ก็วัดให้ที่ เอ่อ แถว หนึ่งเก้าสามศูนย์จุดแปดศูนย์ เนาะ แถวแถวนั้น เพราะฉะนั้นตอนนี้คือยังไงฝั่งขาลงเราก็เห็นอยู่แล้วล่ะว่ามันได้เปรียบ แต่ว่ามันเริ่มทดสอบ support สำคัญแล้ว ก็ตามดูเหมือนที่เราอธิบายไปเมื่อกี้ก่อนนะคะว่ามันจะผ่าน support นี้หรือเปล่า หรือว่ามัน rebound แล้วจะหน่วงลงมาใหม่หรือเปล่าเนี่ย ก็ตามนั้นแหละนะจ๊ะ โอเค อย่าลืมติดตามข่าวสารอย่างอื่นประกอบการเทรด แล้วก็ เอ่อ วันนี้ลาไปก่อนแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบาย